ข้อ 3 ค่ะ สำหรับข้อนี้ก็ให้แยกตัวประกอบของพหุนามโดยใช้วิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ มาดูข้อกอไก่กันเลยค่ะ สำหรับข้อนี้ 3x กำลังสองบวก 19x ลบ 14 น้องๆเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากข้อที่ผ่านมาไหมคะสำหรับข้อ 2 ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่า โจทย์ทุกข้อเลยเนี่ยนะคะ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยจะเป็น 1 เป็น 1 ทุกข้อเลย แต่ว่าสำหรับข้อนี้เนี่ยมันเป็น 3 เราจะทำยังไงดีล่ะ เขาให้ใช้การทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมด้วย คำตอบก็คือ เราจะต้องทำให้ 3 ตัวนี้ หายกลายเป็น 1 ไปให้ได้ ซึ่งทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน คำตอบก็คือต้องดึง 3 ออกไป สำหรับข้อนี้ ถ้าเราดึง 3 ออกไปเนี่ย ก็จะได้ว่า 3x กำลังสองดึง 3 ออกไป ก็เหลือแค่ x กำลังสองอย่างเดียวถูกไหมคะ ทีนี้เราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยมันกลายเป็น 1 แล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องทำต่อไป นอกจากตัวนี้ต้องดึง 3 ตัวนี้ก็ต้องดึง 3 ออกไปด้วยถูกไหมคะ 19x ถ้าดึง 3 ออกไปก็จะเป็น 19 ส่วน 3 ค่ะ สุดท้ายลบ14 ดึง 3 ออกไปก็จะเป็นลบ14 ส่วน 3 ค่ะ ทีนี้ก็ได้ออกมาแล้วค่ะ สัมประสิทธิ์หน้า x ก็เป็น 1 แล้ว ที่เหลือก็จะแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมเลย สำหรับข้อนี้ x ตัวนี้ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดรูปให้มันกลายเป็น x กำลังสองบวก 2ax บวก a กำลังสองกันค่ะ สำหรับการจัดรูป ถ้าเราจัดได้แล้วเนี่ย ก็จะได้ x บวก a ยกกำลังสองออกมา ซึ่ง ตอนนี้เรามี x กำลังสองเหมือนกันแล้ว มันก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันค่ะ แต่ว่าเรายังไม่มี 2ax เรามีบวก 19 ส่วน 3x หน้าที่ของเราก็ดึง 2 ออกมาจาก 19 ส่วน 3 แล้วกันค่ะ ถ้าดึง 2 ออกมา จาก 19 ส่วน 3 จะกลายเป็น 19 ส่วน 6 ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเอา2คูณ19ส่วน6ก็จะได้19ส่วน3เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็เลยได้แบบนี้ออกมา 2ax เพราะฉะนั้น a คือ19ส่วน6เพื่อที่จะทำให้มันตรงกับอันนี้เราต้องบวก19ส่วน6กำลัง2เข้าไป แล้วถ้าเราบวกเข้าไปเราก็ต้องลบมันออกมาด้วย แล้วก็อย่าลืมลบ14ส่วน3ตามบรรทัดก่อนหน้า เสร็จแล้วก็เหลือแค่คิดเลข สำหรับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้ มันตรงกับ รูปแบบนี้แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถรวมมันให้กลายเป็น x บวก a กำลังสองได้ หรือก็คือ x บวก19ส่วน6ยกกำลังสองนั่นเอง ส่วนสิ่งที่อยู่นอกวงเล็บ19ส่วน6ยกกำลังสอง19ยกกำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับ361ส่วน36ค่ะ ส่วน14ส่วน13ถ้าเราจะเอามาลบกับตัวนี้เนี่ย เราต้องทำให้ส่วนมันเป็น36เท่ากัน ซึ่ง3คูณ12มีค่าเท่ากับ16เพราะฉะนั้นเราจะคูณ12ทั้งเศษทั้งส่วนเข้าไปเลย ซึ่ง14ส่วน3คูณ12ทั้งเศษทั้งส่วนเนี่ย มีค่าเท่ากับ168ส่วน36ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้ก็เลยออกมาเป็น ลบ361ส่วน36ลบ168ส่วน36เนี่ย มีค่าเท่ากับ ลบ529ส่วน36ค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่ามันเป็นยกกำลังสองอยู่ แล้วก็มีลบ เรามาช่วยกันจัดตัวนี้ให้เป็นกำลังสอง เพื่อที่ในวงเล็บนี้จะได้กลายเป็นผลต่างกำลังสองกันดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้529ส่วน36คำตอบก็คือรูท529ส่วน6นั่นเองค่ะ ในเมื่อเห็นว่ามันเป็นผลต่างกำลังสองแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกมันออกมาได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังค่ะ น้องๆยังจำได้ไหมหน้าบวกหลังก็คือ x บวก19ส่วน6บวกรูท529ส่วน6ส่วนหน้าลบหลังก็คือ x บวก19ส่วน6ลบรูท529ส่วน6ค่ะ เป็นคำตอบของข้อกอไก่ น้องๆจะเห็นว่าสำหรับการทำข้อกอไก่ วิธีการไม่ต่างจากข้อ2ที่ข้อ2ใหญ่ข้อที่ผ่านมาทุกข้อเลย เพียงแต่เราต้องดึง3ออกมาก่อน เพื่อที่จะทำให้สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยกลายเป็น1แล้วถึงจะแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการแบบเดิมทุกอย่างเลย แล้วสุดท้ายก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง แต่ถ้าไม่สับเพร่าคำตอบก็ไม่ผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้อขอไข่กันต่อเลยข้อขอไข่ 15x กำลังสองลบ 77x บวก10สำหรับตัวเลขข้อนี้ก็ยังคงความเยอะเอาไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการดึง 15 ออกไป เพื่อที่จะทำให้สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็น 1 เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือ x กำลังสองลบ 77x เมื่อดึง 15 ออกไปก็จะเหลือ 77 ส่วน 15 x แล้วก็ 10 ถ้าดึง 15 ออกไปก็จะเหลือ 10 ส่วน 15 ค่ะ ซึ่ง x จะเห็นว่าหน้า x ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นมันก็จะตรงกับ x กำลังสองลบ 2ax บวก a กำลังสองแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเราจัดให้มันอยู่ในรูปนี้ได้ก็จะเป็น x บวก x ลบ a กำลังสองได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือดึง2ออกมาจาก 77 ส่วน 15 ก็เลยออกมาเป็น2ส่วน2คูณ77 ส่วนข้างล่างกลายเป็น 30 แบบนี้ค่ะ ถ้าลองคูณคืนดูก็จะพบว่ามันเท่ากับ 77 ส่วน 15 พอดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราได้ค่า a ออกมาเป็น 77 ส่วน 30 เราต้องบวก 77 ส่วน 30 ยกกำลังสองเข้าไป เพื่อที่จะให้มันตรงกับตรงนี้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมลบมันออกมา เพื่อให้มันกลายเป็น 0 และสุดท้ายก็บวก 10 ส่วน 15 ตามโจทย์ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำต่อกันเลย สำหรับ 3 ตัวแรกเนี่ย มันตรงกับตรงนี้พอดีเลย เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับ x ลบ a กำลังสองหรือก็คือ x ลบ 77 ส่วน 30 ยกกำลังสองค่ะ แต่ว่าตัวหลังนั้น 77 ส่วน 30 ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ 5929 ส่วน 900 ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 10 ส่วน 15 เนื่องจากว่าเราต้องการทำเอามาบวกกับตัวนี้ต่อ เพราะฉะนั้นพี่จะขอเปลี่ยนส่วน 15 ให้กลายเป็นส่วน 900 ก่อน ซึ่ง 15 คูณ 60 มีค่าเท่ากับ 900 เพราะฉะนั้นก็คูณ 60 เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนเลย ก็จะออกมาเป็นบวกด้วย 600 ส่วน 900 ค่ะ ซึ่ง 5929 ส่วน 900 ลบ 600 ส่วน 900 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 5329 ส่วน 900 แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็มาช่วยกันจัดให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์กันดีกว่า ขอโทษค่ะจัดให้มันกลายเป็นผลต่างกำลังสอง เพราะว่าเรามีหน้ากำลังสองลบแล้วเราขาดแค่หลังกำลังสองเท่านั้นเอง มาช่วยกันจัดดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ย ยกกำลังสองแล้วได้5329ส่วน900สำหรับตัวเลขอันนี้ ยากนิดนึงค่ะ5329เนี่ยมีค่าเท่ากับ73ยกกำลังสองพอดีเลย ส่วน900ก็คือ30ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นแล้ว5329ส่วน900เนี่ยมีค่าเท่ากับ73ส่วน30ยกกำลังสองพอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ผลต่างกำลังสองหรือก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองออกมาแล้ว ซึ่งถ้าได้แบบนี้เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังค่ะ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็เลยแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น x ลบ77ส่วน30ลบ73ส่วน30แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็จะกลับกันเป็นเครื่องหมายบวกคือ x ลบ77ส่วน30บวกด้วย73ส่วน30ค่ะ สุดท้ายก็เหลือแค่คิดเลขเท่านั้น ตัวนี้ถอดวงเล็บออกมาจะได้ x ลบ77ลบส่วน30เหมือนเดิม แล้วก็เอาไปลบกับอีก73ส่วน30ซึ่งถ้าคิดเลขออกมาก็จะได้ว่า เป็น x ลบ5ค่ะ ส่วนวงเล็บหลัง x ลบ77ส่วน30เนี่ยถอดวงเล็บออกมาก็ยังได้ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วถ้ามันเอาไปบวกกับ73ส่วน30เนี่ย ก็จะออกมาเป็น x ลบ4ส่วน30ค่ะ ซึ่ง4ส่วน30เนี่ยสามารถตัดทอนได้เป็น2ส่วน15นั่นเอง แล้วเราจะเห็นว่ามันส่วน 15 อยู่ถูกไหมคะ ถ้าเราเอา 15 คูณกระจายเข้ามาในวงเล็บนี้เนี่ย มันจะทำให้ส่วน 15 ตัวนี้หายไป แล้วคำตอบก็จะดูดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพี่จะขอทำการเอา 15 กระจายเข้ามาในวงเล็บหลังเนาะ ก็คือเอา 15 คูณ x คูณกับ 15 คูณกับ 2 ส่วน 15 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะออกมาเป็น 15 คูณ x ได้ 15x 15 คูณ 2 ส่วน 15 เหลือแค่ 2 เป็นคำตอบของข้อขอไข่นี้ค่ะ ออกมาสวยงามมากๆเลย เหลือแค่ x ลบ5กับ 15x ลบ2เท่านั้นเอง สำหรับข้อขอไข่นี้ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูข้อย่อยสุดท้าย เดี๋ยวเรามาย้อนดูข้อกอไก่กันนิดนึงค่ะ จริงๆข้อนี้เนี่ยเราทำกันเสร็จไปแล้ว แต่ว่าสำหรับตอนสุดท้าย ที่พี่ค้างเอาไว้แบบนี้ พี่ลืมไปว่าความจริงแล้ว 529 เนี่ยสามารถถอดรูทออกมาได้ตัวเลขที่สวยงามมากๆเลย เพราะฉะนั้นเรามาถอดรูทมันออกก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อที่คำตอบมันจะได้สวยกว่านี้ มันจะออกมาเป็น x บวก 19 ส่วน 6 ใช่ไหมคะ 529 เนี่ย ถ้าถอดรูทออกมา อาจจะต้องใช้ความพยายามในการหานิดนึง แต่ว่าถ้าหาออกมาได้แล้ว จะพบว่ามันเท่ากับ 23 ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เลยได้ออกมาเป็น 19 ส่วน 6 บวก 23 ส่วน 6 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 42 ส่วน 6 ซึ่ง 42 ส่วน 6 ก็สามารถตัดทอนได้ 6 1 6 6 7 42 ส่วนวงเล็บหลังเป็น x 19 ส่วน 6 ลบ 23 ส่วน 6 เนี่ย มีค่าเท่ากับ ลบ 4 ส่วน 6 ค่ะ ซึ่ง 4 ส่วน 6 ตัดทอนแล้วก็จะเหลือ 2 ส่วน 3 จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้เนี่ยวงเล็บแรกจะเหลือ x บวก 7 ออกมาเป็นจำนวนเต็มสวยงาม ส่วนวงเล็บหลังเนี่ยเป็น x ลบ 2 ส่วน 3 มันติดเศษส่วน แต่ว่าเรายังมี 3 ที่คูณเข้าไปได้ ซึ่งถ้าคูณเข้าไปจะทำให้ 2 ส่วน 3 เนี่ยกลายเป็นจำนวนเต็มได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยขอนำ 3 กระจายเข้าไปในวงเล็บนี้นะคะ ก็เลยออกมาเป็น 3 คูณกับ x แล้วก็ 3 คูณกับลบ2ส่วน3นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เลยเป็นวงเล็บแรกไม่ได้คูณเข้าไปก็เป็น x บวก7ส่วนวงเล็บหลัง 3 คูณ x ก็เป็น 3x 3 คูณลบ2ส่วน3ก็เหลือลบ2ออกมาเป็นคำตอบที่สวยงามของข้อย่อยแรกค่ะ ก็ขอโทษด้วยที่ตอนแรกมองไม่ออกว่า 529 เนี่ยมันเท่ากับ 23 กำลังสอง ก็คือมันถอดรูทได้สวยมากเลย แล้วก็ได้คำตอบที่สวยงามมากๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาแก้ทีหลังก็ได้ เห็นไหมคะว่าใครๆก็ผิดพลาดกันได้ ค่ะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูข้อย่อยสุดท้ายของข้อนี้กันเลยสำหรับข้อย่อยสุดท้ายของอันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเลขดูสวยๆอยู่ คิดว่าข้อนี้เลขไม่น่าจะเยอะมาก แค่คิดเฉยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะเยอะไหม ดูกันดีกว่า สำหรับข้อนี้ก็เป็นลบ 3x กำลังสองบวก 24x บวก 15 อย่างที่บอกว่าถ้าเห็นว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมันไม่ใช่1เนี่ย เราต้องทำการดึงตัวร่วมออกไปก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ตัวร่วมที่เราจะดึงออกไปอ่ะเราต้องดึงลบ3ออกไป ซึ่งพอมันเป็นจำนวนลบอ่ะ เวลาดึงออกมาต้องระวังอย่าสับสนเรื่องเครื่องหมายนะคะ สำหรับข้อนี้ถ้าดึงลบ3ออกมา ดึงลบ3ออกมาจาก x กำลังสองก็เหลือ x กำลังสอง ดึงลบ3ออกมาจากบวก24 ถ้าดึงลบออกไปก็จะเหลือลบ 8x ค่ะ ถ้างงก็ลองคูณคืน ลบ3คูณลบ8ได้บวก24 ตรงกันพอดีเลย สุดท้ายดึงลบ3ออกมาจากบวก15 ก็จะเหลือลบ5ค่ะ จะเห็นว่าเราต้องกลับเครื่องหมาย เพราะว่าตัวที่เราดึงออกไปเนี่ยมีค่าเป็นลบนั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วก็จะได้ว่าในวงเล็บเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็น1แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาจัดให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์กันดีกว่า ข้อนี้เนี่ยสัมประสิทธิ์หน้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเราจะจัดให้มันเป็น x กำลังสองลบ 2ax บวก a กำลังสองเพื่อที่มันจะได้กลายเป็น x ลบ a กำลังสองได้ค่ะ ก็เลยออกมาเป็น x กำลังสองเนี่ยตรงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่แก้ แต่ว่าลบ 8x ต้องทำให้กลายเป็นลบ 2ax หรือก็คือต้องดึง2ออกมานั่นเอง 2 ถ้าดึงออกมาจาก 8x ก็จะเหลือ 4x ค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เรารู้ว่าค่า a เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นเราต้องบวก4กำลังสองเข้าไป แต่ว่าถ้าเราบวก4กำลังสองเข้าไป เราต้องลบ4กำลังสองออกมาด้วย แล้วก็อย่าลืมลบ5จากนั้น ก็จะเห็นว่า อันนี้ตรงกับตรงนี้พอดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะรวบกลายเป็น x ลบ a กำลังสองได้ หรือก็คือ x ลบ4กำลังสองนั่นเองค่ะ ส่วนข้างนอก 4กำลังสองคือ 16 ลบ 16 ลบ 5 ได้เป็นลบ 21 ต่อมาก็จะเห็นว่า มันคล้ายๆกับผลต่างกำลังสองแล้ว ขาดแค่จัดรูป 21 ให้กลายเป็นอะไรสักอย่างยกกำลังสองเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็มาจัดกันเลยดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ 21 คำตอบก็คือ รูท 21 นั่นเอง ในเมื่อได้เป็นผลต่างกำลังสองออกมาแล้วก็ เหลือแค่แทนค่าลงไป หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง คูณอยู่กับหน้าบวกหลัง เพราะฉะนั้น x ลบ4กำลังสองลบรูท21กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ x ลบ4ลบรูท21คูณอยู่กับ x ลบ4บวกรูท21ค่ะ เมื่อเห็นแบบนี้แล้ว ทำการถอดวงเล็บออกไปดีกว่า คำตอบจะได้สวยขึ้น คำตอบที่ได้ก็จะออกมาเป็น ลบ3คูณอยู่กับ x ลบ4ถอดวงเล็บก็ได้ x ลบ4เหมือนเดิม แล้วก็ลบรูท21ส่วนวงเล็บหลัง x ลบ4ถอดวงเล็บออกไปก็ยังได้ x ลบ4เหมือนเดิม แล้วก็บวกด้วยรูท21ค่ะ เป็นคำตอบของข้อย่อยคอควาย ข้อย่อยสุดท้ายของ ข้อ3ใหญ่นี้แล้ว เดี๋ยวถัดไป ข้อถัดไปเราก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่า มันจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามตอนถัดไป
จะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ